สำบายดีพี่น้องเวทีเฮา จวดจาดแล้วพี่น้องไปฮอดไสแล้ว มาฮอดก็จวดเลยพี่น้องผู้จัดเพิ่นก็ มาบอก หม้องตั้งก็ลงเลย บ่รอช้าเลยพี่น้อง ห้องน้ำอยู่ด้านข้างพี่น้อง อืมยายไลกำลังมา
เร็วๆมามาเอาเครื่องดื่มก่อน จากพี่สาวนอร์เวย์เลยพี่สวย
เพิ่นมา เพิ่นมา
คอนไว้คอนไว้ทุกแผนกเลยมารับเครื่องดื่มเลย
มาที่นี่เนี่ย เล็กถือกันแดดร้อนๆเนี่ยมาที่ยังดัน
เขาขี้เกียจยืน ไป
เอามา พี่ชายมาเร็วๆเร็วๆเก็บ เอาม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 าเอาจัดให้ใคร
<laughs> นี่นี่นี่โอ้
<laughs>
พอจะแท็กก่อนนอร์เวย์บ่ นอร์เวย์
นอร์เวย์นอร์เวย์
พี่วีด้า
ฮะ
thank you so much
โอ้แต่
brother
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
by Mister Vida
มิสเตอร์วีด้าแจกน้ำ
จากนั้นโอ้
โอ้
thank you thank you พูดแล้ว
<laughs>
คิ้วแทง
แต่ถ้าเกียรติกับเกียรติกับ no กับ thank you
เอาเลยเอาเลย
เอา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 คนละขวดไปก่อนเร็วๆลูก
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี
เอาเร็วๆ ขอบคุณพี่สวย เอาทุกแผ่นกมาแอล
สุดยอดเลย
อี ดี มาประดับประดับ
สุดยอดเลย
มาเอาเร็วๆ
ขอบคุณครับ เย็นเย็นเย็น โอ้ย กินน้ำเลยขวดหนึ่งเอาเลยครับเปิดให้นะ
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณ thank you ครับ เกิดจะมาแต่พุ่นบ่
โชเฟอร์รถก็มาแล้วรถบัสก็มาแล้วครับโชเฟอร์รถบัส
จะมาแต่นอร์เวย์พุ่นบ่
แม่นุ่ย
มาแต่
เจ้าไหนอ่ะ
ร้อยกระทงข่อยไปพักอยู่หัวหิน
เออเอาเอา
ถามซ้อนุดซ้อนุดว่าเล่นอยู่ไสสาวน้อย
อืม
อยู่นี่เล่นอยู่วัดนครมาสั่นได้เหมารถตู้มาโรงแรมเก็บอีกั
ขอบคุณครับขอบคุณคร บขอให้รวยๆครับผม
กับแท็กซี่มาทางนี้
รวยๆครับ
จะจะอายเขามาเนาะ
มามาทีมประดับมาเอาเร็วๆ
มาอยู่พุ่นโดนและบ่
ด่วนเลย
มาอยู่พุ่นโดนและบ่
พี่สวยกับพี่น้องรีด้ามาเหมา
เจ้าซื้อยังก่อน จะไปใจจะไปใจจะคือสิสั่นสั่น จะเป็นยังจะคือสั่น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 
มาเร็วๆเครื่องดื่มมันร้อนเร็วๆ
จะตื่นเต้นดีใจบ่จะเบิ่งที่คอยอยู่พุ่นบ่อยู่พุ่น
เบิ่งตัว
เบิ่งประจำเลยบ่
เบิ่งประจำ
อ๋อ
แต่ส่งมัน
อย่าไปกินช่วงนี้ไม่ได้แล้วมันจะช็อก
หวยมาให้เจ้าเห็นซื้ออยู่บ่อายกันใช่
โอ้คอย
นั่น
เข้าใจไหมแต่ละ
คอยบ่มีดวง
เฮ้ยคือกันซื้อสิบหก
เออจะกินไม่เยอะมัน
ออกหก
เจ้าจะบ่กลับติ
จะฮิต
หนึ่ง
ฮิตโศก
ฮะ
เจ้าบ่กลับติ
บอกกลับบอกกลับ
อืม เมื่อได้กลับบ่นี่
วันที่สี่
เดี๋ยวยากลำบากมาไปโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อวันที่สิบไกลๆเมื่อได้สิได้มาอีกโอ้ยอีกโดนเลยเนาะ
มาเลือกมันมาเฮ็ดเดินเรื่องอันเป็นเจ้าบ้านอยู่สักคนพอ
โชเฟอร์รถบัสมารับเครื่องดื่มด้วยเด้อแม่ครัวด้วยนั่นน่ะ
โอ้บ้านเจ้าอยู่สกลบ่อยู่อำเภอใด
เสีย
โชเฟอร์ทุกคันด้วยครับหกล้อนะ
ระวังนี้ พ่อแม่หน่อยแล้วอยู่ไสบัด อยู่อำเภอใดวะแม่หน่อย
ได้ไหนได้ไหนเร็ว
ว่านี่ว่านอน
ขอขวดหนึ่ง
แม่หน่อย
นี่
เด้อให้พอหยุด
แล้วอยู่ว่านอนเออแม่หน่อยแล้วอยู่ว่านอน
เอาไปเลยไปเลยครับ
เอาเชิญเชิญ
โชเฟอร์รถทุกคันมารับไปเลย thank you นะครับ thank you พี่สาวพี่สวย
ยอดมากครับขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับผม
แล้วก็
มานะครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆ
พี่วีด้า
จ้ะ
นะครับ
แกมาจาก
มื่อน่ะ
มาจากหัวหินใช่ไหม
เล่น
สี่
เดินเดินทางมาจากหัวหินใช่ไหม
พระรามเก้าหน่วยสอง
อืมจะไปบ่
ไปไปทายกับนมโจ
แปด มื้อนี้สิได้เบิ่งอยู่แมันบ่นี่เบิ่งแมันบ่นี่
กี่คนเอาไปเท่าจำนวนนะ
เบิ่งฮอดปิดคุณแล้ว
สิบห้าครับปลาเลียมันออกกัน
เออเออไป
สุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่แล้วมันนี่
อ๋อ
สองสี่หกแปดสิบ
พาให้ลูกให้เจ้า
นะเข้าเขาโฮมก่อนมันไปเขา
เอ้า
ไปมองเก้า
<laughs> ไปหมองเก่า
ไปนั่งแล้วหาเก้าอี้มาให้อ่า
<laughs>
ป้าแล้วนั่งนี่ แปดสิบ
เพิ่นว่าย่านแดดดอกยายไล่
โชเฟอร์รถทุกคันมารับด้วยเด้อ
ร้อนมากเลย แล้วคุณจะมา โอ้ เข้าตาโอเคโอเค
เรานาง เรานางยากปานใดสิไม่เรานางนั่นอยู่ดิ
เออแล้วบอกไทยเป็นบ่
นิดหน่อย
เบ้าสัตว์ ลูกยี่สิบเจ็ดจะไปบอกว่าได้สิไปใส่ถามเราเดี๋ยวถามเป็น
บ่
ไง
ภาษาจะถามเป็นไทยถามเป็น
เอาใจไทยรูปบ่
ถามเป็นลาว
ถ่ายรูปแล้วเนาะ
เอาซื้อให้แน่
ไปหยุดมาถือให้
เปล่าเจ้าหันละ
เจ้าตัวเขาจะถ่ายรูปอยู่
เจ้ามาเออมามา
อ้าวถ่ายคนในแม่ติง
อ้าวโอ้ยวิม
แล้วลงมาไทยรูปให้แน่เอาพยุน
เจ้าน้ำเจ้าเจ้าน้ำเจ้าน้ำ
เดี๋ยวลงมาลูกมาเออเอา ไทย
ถ่ายเป็นที่ระลึกไปนอร์เวย์สิได้ติดตาม
พอยืนอยู่ทางนี้เราบวาทางนั้นนี่เอา
ว่าเป็นอย่างอยู่น้ำเจ้านี่แหละ
หนึ่งสอง
โอเค
เอาอีกแน่จากภาพกันเสียกันยังแน่
อืม
การเสียกันห่างเลยวันนี้
โอเคครับ
รอเนาะเจ้านี่เนาะรอ
อาข่อยก็อยู่นอร์เวย์ได้อยู่เมืองทางเหนือพุ่น
ทั้งใดทั้งทุ่มเสือเพิ่นบอก
เวอร์จินอิหยังเกาะนี่เวทเวทเวทยังเกาะเราอยู่ไสบุ
เอารอเหรอยายไล่
เราอยู่ไสบุข่อยว่าสิไปอยู่ปิดวงแต่ว่า
ไปเถอะนี่การันตีก็ได้
บ่
เซ็นจดหมายก็ได้เพิ่นทำงาน
เราอยู่อิหยังเกาะอิหยังเกาะเมืองทางออกไปทางเหนือพุ่นไหม
ทุ่มเสือ โบบูดู โนส อัน
อาอาน้องพอ เดี๋ยวสิเอารูปให้เบิ่ง
อ๋อ
มันมีจากเมือง
เอ่อซิสเตอร์ป้าปาบุยทีนหน่อยแกหัน
อืม อืม
หันเฮตเตกำใจยายไลหาแดกดะ
อ่า ห้าแดกดัก
ขอโทษ
ห้าแดกดัก ก็ทรงผมละเถทรงผมละเถ
ขอขอนางไงเด้อ
อืม นั่ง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 
ถึงที่สามที่สามครับ
ป้าเจ้าเจ้าไปอยู่ผู้สามสิบกว่าปีแล้วบ่
แมนค่ะ
เจ้าเจ้าเบิ้งที่ข่อยประจำเลยเป็นบ่
แมน
สัมผัสแล้วก็โอ้ยตีนบ่ดิ
แมน
มันเป็นเจ็บได้ด้วย
เราบอกเล่าเนี่ยเราบอกเล่า
คนก็จะมาเสียงไว้บอกให้ได้
อยู่พุ่นคนคน คนอีสานเท่าหลายบ่อยู่พุ่น
ไทย
เมืองจะอยู่เมืองเมืองใหญ่บ่
ทอนแฮมบ่ได้อยู่เมืองหลวงออสโล
ได้อะไรสวัสดีครับ
บ่มันออกไปทางนอกอีกบ่
อยู่ทอนแฮม
ยี่สิบเจ็ดปี
อะไรมาก
อยู่กลาง
แม่
สวัสดี
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
ยี่สิบกว่าปีอันเราอยู่ไทยเรายังเราเสียเบาว่าได้สนอกมีแต่ว่านิดหน่อย
บ่
ยังแต่เราประทันว่าหาแดกดากแต่
ไปใส่
อยู่ไทยยังยี่สิบกว่าปี
อ๋อพูดพูดอีสานได้ไหม
เล่าเนี่ยแม่ลูกเล่าแม่
ไม่ได้นิดหน่อย
ลูกเราก็สิอยู่พุ่นตัวนอร์เวย์พุ่นตัว
เราเลี้ยงยังเราเลี้ยงแบบลาวบ้านเฮาเนี่ยแม่เราบ้าน
สบายดีบ่
บ่
บ่ได้
สบาย
บ่
เลี้ยงแบบ
อืมเลี้ยงแบบคนลาว
ป้า
อีสาน
อีสานบ้านเฮานี่
แสดงว่าเราแต่งงานมากระโดดแต่งงานมากระโดดเลยบ่
กินตำบักหุ่งกินหยัง
กินตำบักหุ่งก็ได้เนี่ย
บ่
โอ้กินส้มตำก็ได้
กินส้มตำกินลาบ
เออ
กินหมาได้
ก็ได้
ป้ากินหมา
เรียกว่า
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ
แล้วอยู่นี่แม่บ้านคำบินคำบอนี่แม่บ้านแล้ว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อำเภอไหน
โอ้ว่าดิดนี่แม่ลงเขาไปนี่แม่
โอ้ว่าลิ
วาริชภูมิคำบิด
เออ
อ่าพี่น้องจะได้คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แต่ก่อน
คำบินคำบอนี่บ้าน
อ๋อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ลงเขาไปนี่
อัน